สวัสดีค่ะชาวเมืองทุกท่านคุณกำลังอยู่ชั้นลั่วเอ๋อเทียนเฟยและนี่คือรายการ CC Weekly ก่อนที่จะไปรับชมข่าวกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะจ๊ะ ก็แอดมินก็หายไปประมาณ2อาทิตย์อาทิตย์นิดๆนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีข่าวแหละว่าCC อาจจะได้ไปงานเทศกาลดนตรีที่ตุนหวงอะค่ะ แต่ทีนี้แอด เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันแตงไม่แตงนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ประกาศนะคะ ก็เลยได้รอให้ Official นะคะ ได้ทำการประกาศให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ถึงจะได้มาทำคลิปบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าตอนนี้ CC มีงาน ได้รับเกียรติ ให้ไป ขึ้นงานเทศกาลดนตรีที่ตุนหวงนะคะ ก็โดยงานเทศกาลดนตรีที่ตุนหวงนี่จะจัดขึ้นในวันที่ 13-24 สิงหาคม พศ 2025 นะคะ เวลา 17 นาฬิกาของจีนนะคะ บริเวณสถานที่จัดนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณใกล้ถ้ำโมเกาโค ซึ่งเป็นมรดกโลก แล้วก็เป็นศูนย์กลาง ศิลปะสถาปัตยกรรมโบราณแห่งตุนหวงค่ะ คือตอนนี้ทาง Official นะคะ ก็ได้ประกาศ line up ที่จะขึ้นในงานเทศกาล แล้วก็มี รายชื่อเพลงที่ CC คิดว่า CC จะขึ้นไปทำการแสดง ในเทศกาลนี้ให้กับทุกคนแอดมินเนี่ยก็ได้ ประกาศให้ทุกคนทราบอยู่ในโพสต์ข้างล่างแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็เลื่อนๆลงไปดูกันได้นะคะ จริงๆแล้วข่าวมีแค่นี้ <laughs> แต่ว่าทีเนี้ย มันไหนๆก็พูดถึง เกี่ยวกับศิลปะ ตุนหวงแล้วนะคะก็เลยคิดว่าอยากจะมาเล่าเรื่องศิลปะตุนหวงให้กับเพื่อนๆเป็นฟังเป็นความรู้นะคะ ตุนหวงคืออะไรนะคะ ตุนหวงก็คือเมืองสำคัญบนเส้นทางสายใหม่นะคะ ในนั้นตรงแถวนั้นนะมันก็จะมีถ้ำที่เรียกว่าถ้ำโมเกาโค หรือถ้ำพันพุทธะนะคะ ก็คือคลังศิลปะ เขาเรียกอะไร ศิลปะสถาปัตยกรรม <laughs> ใช้คำ <laughs> เขาเรียกว่าคลังศิลปะ สถาปัตยกรรมที่เป็นของศาสนาพุทธนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 1,600 ปีนะคะ ในนั้นมันจะประกอบไปด้วยจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็ประติมากรรมที่รวมเอาวัฒนธรรมอินเดีย จีน อิหร่าน แล้วก็ เอเชียกลางเอาไว้นะคะ เนี่ยแอดมินก็ขึ้นให้ดูนะคะ ภาพวาดในถ้ำที่เราจะเห็นเนี่ยคือจะเป็นบทบันทึกของจิตวิญญาณของเส้นทางสายใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะมีเห็นแบบนางฟ้าเทวดา แล้วก็มีการร่ายรำของเทพเจ้านะคะ นั่นแหละ ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันก็จะ คือไม่ใช่แต่ในจันทาสดงนะที่แบบว่าได้รับอิทธิพลจาก ศิลปะตุนหวงนะคะ เราก็จะเห็น งานศิลป์งานคอสตูมในซีรีส์หลายๆเรื่องนะคะ เดี๋ยวจะก็จำไม่ได้ว่ามันมีเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวขึ้นให้ <laughs> ขึ้นให้ตอนตัดนะจำไม่ได้ก็ดูเอาชื่อข้างล่างเอาแล้วกันเนาะ มา และที่อันนี้คือก็คิดไปเองนะคิดไปเองนะไม่มีใครโทรบอกอะไรเงี้ยนะ ว่า ซีซีที่ได้รับการรับเชิญในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ตอนที่เขารับบท ถานไถจิ้นนะคะในจันทราอาสดงคือถ้าทุกคน ดูซีรีส์ใช่ไหมเราก็จะเห็นมันคือมันพวกงานภาพงานเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยคือ มันได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปกรรมในถ้ำโมเก๋า ในถ้ำโมเกาคูนะคะซึ่งเป็นที่เขาเรียกว่าศิลปกรรมตุนหวงอ่ะขึ้นมาข้างๆให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็น รูปเรื่องราวเกี่ยวกับ เทพบนสวรรค์อะไรเงี้ยพวกสีสันเสื้อผ้าหน้าผมวิธีการห้อยการย้อยอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะตุนหวงอย่างชัดเจนนะ ก็อ่านโชว์ซีซีหมุนกันของสลบ <laughs> ซีซีหมุนเยอะๆซีซีหมุนเยอะๆหน่อยลูก นั่นแหละถูกแล้วมา ก็นั่นแหละ พอ คืองานศิลป์ในเรื่องจันทราสดงมันสวยมากนะคะก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะแอดก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะตุนหวงมาเล่าให้กับเพื่อนฟังนะคะว่าจริงๆแล้วศิลปะตุนหวงคืออะไรแล้วก็ทำไมคนถึงพูดเยอะนะคะพูดถึงเยอะพูดที่มันถูก <laughs> อยากเล่าข่าวก็แบบพูดไม่ถูกตลอด <laughs> ซีซีก็ยังคงหมุนนะป่านนี้ปวดหัวตายแล้วหมุนขนาดนี้ <laughs> อ่ะก็แปลก็เอาเป็นอันว่าก็ รอดูไอ้นี่ก็แล้วกันรอดู คลิป ไม่รู้ว่าเขาถ่ายทอดสดป่ะนะถ้าถ่ายทอดสดเดี๋ยวจะไปเก็บมาให้นะคะ ก็นั่นแหละก็ทำคอนเทนต์แบบใหม่แบบสับมันก็จะยากๆนิดนึงนะคะเพราะว่าทางแบบว่า YouTube กับFacebook อ่ะเขาต้องการจะให้ creator ค่ะมีส่วนร่วมกับงานนะคะก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เวลาแอดทำ คอนเทนต์นะก็คือแอดก็จะเอา วิดีโอน่ะนะมาแปลใช่ไหมเสร็จแล้วก็ฝังซับแล้วก็โยนลงไปได้เลยแต่ทีเนี้ยมันได้รับคำเตือนมาไงว่าต่อไปเนี้ยว่าห้ามทำแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าแย่งทำต่อไปก็อาจจะโดนปิดเพจนะคะ โอ้ยกว่าฉันจะสะสมคนได้60,000กว่าเนี่ยฉันก็ยากนะจ๊ะ <laughs> หลายปีอยู่นะจ๊ะก็ใครที่ไม่อยากเห็นหน้าแอดก็ทนเห็นไปเลยเพราะถ้าไม่มีหน้าแอดมันก็ลงไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้ ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบ คอนเทนต์ประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้แอดมินด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ ถ้าเกิดว่ามีอะไร จริงๆอ่ะมันมีเนี่ยจะลาก็ไม่ลาสักที <laughs> จริงๆมันมีคลิปที่เราค้างไว้แล้วเราไม่ได้เอามาลงอีกแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพยายามทำมาลงก็แล้วกันเพราะเวลาเราน้อยนะแต่ว่าก็จะพยายามแบบว่าทำมาลงจริงๆนะคะก็ งี้อย่าลืมติดตามกันแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ